สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่องของหน่อยนะคะ ทุกๆคน Kulyada Love Tarot นะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ ขอให้ได้ค้นพบเส้นทางนะคะ แห่งชัยชนะ เส้นทางชีวิตที่เป็นเส้นทางที่คุณนะคะ มีความสุข ในการเดินไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ขอให้ได้พบกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ สังคมที่ดีนะคะ ขอให้ได้พบสิ่งดีๆดีกว่าเนาะ มันรวมทุกอย่าง ขอให้ได้พบสิ่งดีๆนะคะ ที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆ Super Thanks Subscribe ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตาม ทั้งกัลยาณมิตรนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมานะคะ ตั้งนาน แล้วก็กัลยาณมิตรใหม่ๆ เอาเป็นว่าขอให้สังคมนะคะ สังคม ช่องของหน่อย เป็นสังคมแห่งการแบ่งปัน สังคมแห่งการฮีลใจ สังคมแห่งการให้กำลังใจ ฟื้นนะคะ พลังแรงใจ แล้วก็นะคะ เดินไปข้างหน้าพร้อมๆกันนะคะ โอเค วันนี้นะคะ หน่อยก็จะใช้ไพ่ประมาณ 2-3 สำรับ แต่หน่อยอยากจะใช้นะคะ ดู คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้โดยใช้ตัวเลขก่อนนะคะ ดูว่าใครกันที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้บ้างนะคะ มีความเกี่ยวข้องกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตัวเลขนี้อาจจะเป็นเวลาที่คุณเข้ามารับชมคลิปคุณมาดูนะคะ เวลาไหนนะคะ วันเกิดบ้าน เลขบ้านเลขรถนะคะ พ.ศ.เกิดนะคะ อายุนะคะ เลข8บางคนก็อาจจะเกิดวันที่8 18 28นะคะ อาจจะเกิดวันพุธกลางคืนนะคะ หรือว่าคนที่เพิ่ง เกิดเดือนสิงหานะคะ อย่างนี้ก็ได้ เลข4นะคะ เกิดเดือนสิงหา เกิดเดือนเมษาอีกใบ เลข0 8 4 0นะคะ คุณมีความเกี่ยวข้องไหม หรือมาดูตอนช่วง 8:40 น.อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกิดวันที่4 14 24นะคะ เป็นต้นนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน พลังงานของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ มาดูกันว่าเป็นใครกันบ้างนะคะ หน่อยจะขอเปิดพลังงาน3ใบแล้วก็ข้างล่างนะคะ ใต้สำรับ นะคะ เพื่อไม่เป็นการเยินเยอะและเสียเวลา หัวข้อวันนี้ยังไม่มีค่ะ เปิดไปก่อนนะคะ ปลายทาง เริ่มด้วยดี มันมีเลข0น่ะ เหมือนมันการจบสิ้นอะไรบางอย่างแล้วอะ แล้วตอนนี้มันมีการเริ่มต้นด้วยดี นะคะ ใจเจ็บ ใจเจ็บปลายทาง เอาเมื่อกี้หน่อยว่าจะเอา3ใบเนาะโอเคไม่เป็นไรเอาออกมาแล้วก็ อะไรอาวรณ์4ใบอ่ะแล้วก็ใต้สำรับ ความสัมพันธ์โอ้โห วันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือถ้าไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์จะเป็นในลักษณะของการที่คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้หน่อยรู้สึกเหมือนคุณกำลังจบจากอะไรบางสิ่งถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เป็นในลักษณะของคนที่เพิ่งผ่านการจบสิ้นหรือเดินออกมา เหมือนกับมันมีการจบอะค่ะมันเป็นศูนย์อะมันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ก็ดีนะคะหรือในเรื่องของสังคม เพื่อนร่วมงาน องค์กร หรือว่าธุรกิจต่างๆนะคะเพราะมันมีเรื่องของความอาลัยอาวรณ์มีความสัมพันธ์มีความใจเจ็บ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พูดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะเพราะฉะนั้นหน่อยก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะบางคนอาจจะมีครอบครัวที่ดีครอบครัวที่อบอุ่นแต่ว่าคุณอาจจะกำลัง เหมือนเห็นเส้นทางใหม่หรืออยากที่จะจบ ภารกิจเดิมๆที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า มันไปต่อไม่ได้มันถึงทางตันหรือไปต่อมันไม่มีการพัฒนานะคะ มันหยุดแค่นี้มันหยุดการพัฒนาบางคนน่ะอยู่ที่ทำงานเดิมๆอยู่สังคมเดิมๆสิ่งแวดล้อมเดิมๆแล้วคุณรู้สึกเหมือนคุณไม่ได้รับการ พัฒนาตัวเองเพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าภายในของคุณน่ะคุณมีเป้าหมายในชีวิต คุณมีจุดหมายปลายทางคุณวางแผนเอาไว้ว่าในหัวสมองของคุณเนี่ยคุณวางแผนเอาไว้เลยว่าชีวิตของคุณเมื่ออายุเท่านี้คุณต้องมีสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้คุณต้องเป็นแบบนี้คุณอยากจะให้เป็นแบบนี้คุณวางแพทเทิร์นในหัวไว้หมดเลย แต่คุณก็ได้ย้อนกลับมาดูตัวเองว่าอ่ะแล้วสิ่งที่เราอยู่ทุกวันนี้มันจะสามารถต่อยอดไปให้เราได้ไปถึงปลายทางหรือไม่ หรือว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันควรที่จะมีการเริ่มต้นพัฒนาหรือว่าเอาอะไรเข้ามาเพิ่มเติมไหมณเวลานี้คุณอยู่ในจุดที่คุณกำลังจะพิจารณาแล้วนะคะ คุณกลับมานั่ง นะคะนั่งย้อนดูตัวเองว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะคะมันจะสามารถที่จะ ไปในปลายทางที่คุณเป้าหมายโกของคุณเนี่ยที่คุณตั้งไว้เนี่ยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยคุณจะมีการมาวางแผนซึ่งบางคนจะอาจจะต้องได้จบจากที่เดิมบางคนอาจจะกำลังนะคะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆธุรกิจใหม่พบเจอกัลยาณมิตรใหม่สังคมใหม่ๆธุรกิจใหม่แนวทางใหม่นะคะซึ่งตอนนี้คุณกำลังจะมา อยู่ในจุดที่เริ่มต้นนะคะ เส้นทางที่จะพาให้คุณไปสู่เส้นทางแห่งเป้าหมายในชีวิตนะคะ บางคนก็อาจจะต้องได้จบจากที่เก่า บางคนก็อาจจะยังอยู่ที่เก่าเนี่ยแหละ แต่ว่าเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมา เพราะคุณรู้สึกว่าถ้าทำอยู่แบบเดิมเนี่ย นะคะ สิ่งที่คุณต้องการอ่ะมันจะมาช้าเกินไป เพราะฉะนั้นหน่อยก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การงานสังคมชีวิตนะคะ คุณกำลังจะได้มีการพัฒนา ตัวเองมากยิ่งขึ้น พาตัวเองให้ไปถึงจุดเส้นทางนะคะ ชีวิตที่คุณวางแผนเอาไว้ ส่วนถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางคนอาจจะเพิ่งผ่านการยุติความสัมพันธ์กับคนรักคู่ครอง หรือบางคนอาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ ซึ่งณเวลานี้หน่อยมีความรู้สึกว่าความรู้สึกของคุณน่ะ มันอาจจะยังมีเขาเรียกว่าคิดถึงอดีต คิดถึงความรู้สึกที่เคยมีกันและกัน แต่ว่าณเวลานี้คุณได้ move on แล้วอะค่ะ แล้วคุณก็กำลังพาตัวเองนะคะ ไปสู่ความสัมพันธ์ใหม่ๆ หน่อยว่าการเริ่มต้นน่ะ มันเป็นในเรื่องเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ เริ่มต้นสังคมใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณ บางคนก็อาจจะเพิ่งไปนะคะ ไหว้สักการะองค์พระพิฆเนศ บางคนก็เคารพนับถือองค์พระพิฆเนศนะคะ บางคนก็อาจจะทำเกี่ยวกับ งานศิลปะ นะคะ ต่างๆ ซึ่งณเวลานี้พลังงานของคุณมันเหมือนกับกำลังเดินไปข้างหน้าด้วยใจที่มีความมุ่งมั่น ด้วยใจที่ อยากจะพัฒนาตัวเอง นะคะ มากยิ่งขึ้น หากพลังงานของคุณเป็นอย่างที่หน่อยนะคะ พูดขึ้นมาก็สามารถที่จะดูต่อได้เลยนะคะ ว่าเรื่องราวของคุณหลังจากนี้นะคะ เรื่องราวของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหน นะคะ ถูกควบคุม จุดเด่น ออกมาแล้วก็เอาเลยนะคะ รู้สึกอึดอัด ไพ่ดีเลย์อีกอะ ไพ่ออกมาหลังจากที่เดี๋ยวเอาใต้สำรับดีกว่า พลังงานของคุณหน่อยว่ามันถึงเวลาที่คุณต้องได้จบจริงๆแล้วแหละ ต้องได้พาตัวเองออกมาจากที่เก่าๆ หรือต้องได้ เหมือนกับล้างพลังงานภายในนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ ที่ที่คุณอยู่เนี่ย นะคะ ทุกๆที่บนโลกใบนี้ มันมีทั้งคนที่ดีและก็คนที่ไม่ดี มันมีทั้งวัฒนธรรมที่ดีและไม่ดี ทุกๆที่ทุกๆอย่าง ทุกๆคน ทุกๆสถานการณ์ มันจะมี2ด้านนะคะ มากกว่า1ด้านนะคะ มันมีมากกว่า2ด้านเสมอ เพราะฉะนั้นคนที่ยังต้องอยู่ในพื้นที่เดิมๆ หน่อยว่าคุณน่ะ มีอะไรภายในใจที่คุณรู้สึกว่าการอยู่ที่ตรงเนี้ยคุณสามารถที่จะอยู่ได้นะ เพราะคุณสร้างเกราะคุ้มครองป้องกันให้ตัวเองแล้ว เห็นไหมคะ ภาพอันเนี้ย คุณอยู่รายล้อมด้วยผู้คนมากมาย แต่พลังงานภายในของคุณหรือว่าตัวตนของคุณน่ะ คุณมีเกราะป้องกันแล้ว คุณรู้แล้วว่าใครควรที่จะสานต่อ ใครคุณควรที่จะออกห่าง วัฒนธรรมองค์กรแบบไหน วัฒนธรรมสังคมแบบไหน ที่คุณจะไม่ให้มันมากลืนกินความเป็นตัวคุณนะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกเหมือนการไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง การที่ถูกควบคุม การที่รู้สึกอึดอัดนะคะ แต่คุณก็ยังต้องอยู่ แต่หน่อยรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะปรับตัวเองนะคะ ปรับพลังงานภายในของตัวเอง ให้มันสามารถที่จะอยู่กับพื้นที่นั้นๆได้อย่าง ให้ไม่มีผลกระทบกับตัวเองนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ คอยคุ้มครอง คุณมีพลังภายใน คุณรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่า คุณรู้ว่าคนไหนที่คุณควรที่จะปฏิสัมพันธ์ คนไหนที่ควรที่จะเอาไว้แค่ในสถานะของเพื่อนร่วมงานสังคมนะคะ แค่นั้น คนไหนที่คุณจะไม่ให้เข้ามาในพื้นที่เซฟโซน พื้นที่ปลอดภัยของคุณ แล้วหน่อยบอกเอาไว้เลยว่าคุณน่ะมีพลังภายในที่ไม่เหมือนคนอื่นๆอยู่แล้วค่ะ มันมีความสามารถพิเศษ มันเหมือนมีพรสวรรค์บางอย่าง ที่มันรอเวลาที่เมื่อคุณได้เคลียร์พลังงาน และสร้างเกราะคุ้มครองป้องกันตัวเองได้แน่นหนามากพอแล้วอะ สิ่งที่มันเป็นพรสวรรค์ สิ่งที่มันเป็นจุดเด่น สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่คุณต้องขุดออกมา แล้วก็บูรณาการนะคะ ดึงออกมาได้ใช้จริงๆ สิ่งนั้นน่ะมันถึงจะก่อเกิดขึ้น ถ้าไม่เคลียร์พลังงานลบๆ ถ้าไม่มีความแข็งแกร่งมากพอภายในจิตใจ คุณจะยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะดึงสิ่งดีๆพรสวรรค์นั้นออกมา ซึ่งหน่อยมีความรู้สึกว่า การเริ่มต้นของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ การได้ดึงเอาศักยภาพพรสวรรค์สิ่งที่แตกต่างไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยออกมาใช้ได้แล้วนะคะ คุณอยู่ในจุดที่คุณพร้อมแล้ว พร้อมที่จะพัฒนา พร้อมที่จะดึงศักยภาพที่แท้จริง พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า ด้วยความมั่นคงแล้วก็มั่นใจ ว่าสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณไม่เหมือนใครเนี่ย มันจะทำให้คุณสามารถที่จะพาตัวเองไปสู่เส้นทางที่คุณได้วาดฝันเอาไว้ ตั้งเป้าหมายเอาไว้อย่างชัดเจน แล้วก็ มีความสุขอย่างแท้จริงนะคะ เส้นทางของคุณไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้หรอกค่ะ เส้นทางชีวิตของคุณยังต้องได้ไปต่อ ยังต้องได้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ยังต้องได้สร้างเกราะป้องกันนะคะ ร่วมกันเหมือนกับชีวิตของคนคนหนึ่งอะค่ะ การที่เราสามารถอยู่ในพื้นที่ที่มีพลังงานที่หลากหลายได้ และเรายังมีความแข็งแกร่ง มีความแข็งแรง ไม่มีอะไรสามารถมากระทบเราได้อะ เพราะเราเติมพลังภายใน บุญกุศล ความแข็งแกร่ง ความมั่นคงภายในร่างกายของเราอย่างเต็มเปี่ยม มันเหมือนกับพลังบุญภายในเราเต็ม พลังงาน คุณความดี พรสวรรค์ สิ่งที่เราเพียรพยายาม เมื่อมันมีเต็มภายในกระปุก มันก็ไม่สามารถที่จะ ให้สิ่งไม่ดีต่างๆเข้ามาแทรกเข้ามาแซงเราได้นะคะ เกราะป้องกันชั้นดีก็คือคุณความดีที่เราสร้าง คือประสบการณ์ที่เราเคยพบเคยเจอ ที่มันสามารถทำให้เราสามารถกลั่นกรองสิ่งต่างๆ ไปได้อย่างรวดเร็ว นะคะ คลิปก่อนหน้านี้ของหน่อยเป็นเรื่องตุ๊กตาล้มลุกเนาะ คนที่มีเป็น ทุกๆคนถ้าเปรียบเหมือนตุ๊กตาล้มลุกอะค่ะ คนที่มีกำลังมีฐานพลังที่แน่นหนาที่สุด แน่นหนามากพอน่ะ เมื่อโดนลมพัด เมื่อโดนสิ่งกระทบอะค่ะ คุณจะกลับขึ้นมาเด้งขึ้นมาได้ไว กว่าคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นหน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่สามารถที่จะหาความสุข นะคะ สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยความแข็งแกร่งที่สุดน่ะ คือคนที่สามารถที่จะคัดกรองและก็อยู่กับพื้นที่ตรงนั้นได้ โดยการแค่ใช้พลังความคิด พลังจิตใจ นะคะ แค่นั้นเลย แต่บางคนบอกว่าไม่ไหวอะ อยู่ที่ที่เดิมอยู่ไปมันก็มีแต่พลังงานลบออกมาดีกว่า อันนี้ก็เป็นเวของคุณ แต่บางคนเขาอยู่ในจุดที่เขาสามารถที่จะอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีได้โดยการที่โปรเทคปกป้องพลังใจพลังกายของตัวเองได้แล้วอะนะคะ นั่นอะมันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด ในการที่จะอยู่กับสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดีได้โดยการคัดกรองกลั่นกรองได้ด้วยตัวเอง หน่อยไม่ได้บอกว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดนะคะ เพราะแต่ละคนน่ะ ที่ออกมาจากจุดเดิมๆอาจจะเพราะว่ารู้แล้วว่าที่เดิมๆอ่ะมันไม่สามารถที่จะให้เราได้ใช้องค์ความรู้ประสบการณ์ หรือความสามารถของเราไป มันไม่ผลักดันนะคะ การที่อยู่ผิดที่10 ปีก็ไม่ได้เจริญบางทีคำนี้มันก็จริง แต่บางคนเขารู้ว่าที่ตรงนี้สามารถที่จะเกื้อหนุนให้เขาไปในเส้นทางที่เขาตั้งไว้ได้ สามารถที่จะเกื้อหนุนเขาได้ เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดแล้วก็สร้างเกราะคุ้มครองป้องกันให้กับตัวเอง แล้วก็อยู่กับที่ตรงนั้นได้ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ต่อยอดนะคะ สร้างนะคะสิ่งดีๆให้กับตัวเองได้ มันก็มีหลายพลังงานเนาะนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปของหน่อยเนี่ยมีหลายพลังงาน ต้องได้อยู่ปรับตัวเองเพื่อให้อยู่ที่เดิม หรือพาตัวเองออกไปจากจุดเดิมๆ เพื่อที่จะไปหาสิ่งใหม่ๆ มันก็พลังงานมันก็แตกต่างกันเนาะ แต่เอาเป็นว่าหน่อยเชื่อว่าคุณน่ะ ไม่สามารถที่จะนะคะ คือไม่มีอะไรสามารถที่จะมากระทบจิตใจของคุณได้แล้วล่ะ เพราะคุณมีสิ่งที่มากระตุ้นให้คุณได้ใช้ความสามารถ เพราะคุณมีเกราะคุ้มครองป้องกันที่ชัดเจนแล้วนะคะ มีจุดยืนที่ชัดเจนแล้วนะคะ ในการที่จะนะคะ เหมือนกับมีแผนที่ชีวิต มีเข็มทิศชีวิตแล้วอะค่ะนะคะ ก็คือไม่มีอะไรมากระตุ้นหรือว่ากระทบให้คุณเปลี่ยนแปลงเส้นทางของคุณได้อีกนะคะ ใฝ่ฝันเห็นไหมคะ คุณมีความต้องการที่ชัดเจน คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณมีเวที่ชัดเจน คุณมีความแข็งแกร่ง คุณน่าจะอยู่ในจุดที่คุณฝ่าอุปสรรคขวากหนาม เห็นไหมคะ คนที่จะฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามไปให้ถึงจุดนะคะ จุดสูงสุดของเขาลูกนี้ได้อะค่ะ มันต้องเป็นอะไรที่มีความแข็งแกร่งมากๆ เพราะว่าคุณเห็นไหมคะ วางเป้าหมายเอาไว้แล้วในชีวิตอย่างชัดเจนนะคะ บางคนก็อาจจะนะคะ อันเนี้ยสองอันเนี้ยมันออกมาพร้อมกัน บางคนอาจจะอยากจะกลับไปในพื้นที่เดิมๆ เพราะรู้สึกว่ากลับตัวเองเนี่ยออกมานานแล้ว รู้สึกอยากจะเข้าไปรื้อฟื้น บางคนก็อาจจะแข็งแกร่งมากแล้ว อยู่ในจุดที่พรั่งพร้อมมากแล้ว อยากจะกลับไปอยู่ในที่เดิมๆนะคะ พื้นที่ที่เคยจากมา เพราะคุณมีพลังงาน energy แห่งการฟื้นฟูอะค่ะ ฟื้นฟูแล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานเต็มเปี่ยม บางคนอาจจะต้องได้ออกจากพื้นที่ที่เป็นบ้านนะคะ สังคมนะคะ พื้นที่เดิมๆ เพราะว่าต้องดิ้นรนนะคะ เป็นครอบครัวที่ต้องดิ้นรน บางคนก็ออกมาเพื่อที่จะมาหาเงินหารายได้ เพื่อที่จะส่งกลับไปให้กับคนในครอบครัว พื้นที่แห่งความขัดสนที่คุณจากมา ณ เวลาเนี้ย บางคนอาจจะมีความใฝ่ฝันว่าออกมาในพื้นที่ มาหาเส้นทางชีวิต มาหาแรงบันดาลใจ มาหารายได้ มาหาเงินเพื่ออะไร เพื่อที่จะได้กลับไปอยู่ในพื้นที่ที่เราจากมา และไปฟื้นฟูนะ ไปฟื้นฟู ไปพัฒนา ไปต่อยอดนะคะ ให้กับคนที่คุณจากมาน่ะนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว บางคนก็อาจจะเป็นคนที่ต้องแบกรับนะคะ คุณถึงต้องได้ออกมาเพื่อที่จะมาเดินตามความฝัน เมื่อถึงวันที่คุณมีความพร้อมแล้ว เมื่อถึงวันที่คุณมีความมั่นใจในศักยภาพของตัวเองแล้วอะ คุณอยากที่จะอยู่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยคนที่คุณรักนะคะ และคุณก็ได้เดินตามความฝันไปในเวลาเดียวกันน่ะ หน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้อะค่ะ พลังงานของคุณคือพลังงานแห่งผู้ให้อย่างแท้จริงนะคะ เห็นไหมคะ ใต้สำรับ คุณคือคนที่แบบมีความถึงพร้อมเต็มอิ่มมันคือความเต็ม คุณเติมเต็มให้กับตัวเองได้ และคุณก็สามารถที่จะเติมเต็มให้กับคนที่คุณรักได้ คุณมีความรู้สึกว่าไม่ว่าชีวิตของคุณจะไปไกลไปอยู่ที่สูงแค่ไหน คุณก็ไม่เคยคิดที่จะละทิ้ง คนที่ร่วมสร้าง ร่วมหมอนนอนเสื่อ ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันกับคุณ นะบางคนก็ต้องจากอกพ่อแม่ มาหางาน มาทำงานนะคะมาหารายได้ บางคนก็อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว ต้องได้ออกเดินทางมาในที่ที่แสนไกล เพื่อที่อยากที่จะ มาค้นหาเส้นทาง และสักวันหนึ่งเมื่ออยู่ในจุดที่พรั่งพร้อมแล้วอะอยากจะกลับไปเอาความรู้เอาประสบการณ์ เอาความที่เป็นคุณ เอาความแข็งแกร่งที่คุณได้ออกมาใช้ชีวิตเนี่ย กลับไปหาคนเก่าๆ นะคะ ที่รอคุณอยู่ครอบครัวนะคะ ลูก พ่อแม่ คู่สมรสก็ได้นะ พี่น้องอย่างเงี้ยก็ได้ หรือบางคนอาจจะอยู่ในบ้านนะคะ สังคมครอบครัวตัวเองนี่แหละ ไม่ได้ออกไปที่ไกลไม่ได้อยู่ห่างจากคนที่รักไป แต่ว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณมีความฝัน ที่คุณเคยฝันเอาไว้ นะคะ สมัยเด็กๆ และยังอยากที่จะทำมันเป็นความฝันที่อยู่ภายในใจลึกๆนะคะ ที่คุณเคยมีความฝันมีการตั้งเป้าหมายเอาไว้ แต่ด้วยเหตุการณ์ แต่ด้วยอายุ แต่ด้วยประสบการณ์ของคุณมันอาจจะยังไม่สามารถที่ทำได้ คุณก็มีการเรียนรู้ คุณก็มีการนะคะเติมพลังให้กับตัวเองก่อนนะคะ ความฝันในวัยเยาว์อะค่ะ หน่อยมีความรู้สึกว่าบางคนน่ะ บางคนก็อยากที่จะเป็นคนที่เป็นดาวเด่น เป็นเดอะสตาร์ เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนที่อยากเป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นๆ คุณรอเวลาเมื่อคุณเติมเต็มตัวเองได้แล้ว คุณก็อยากที่จะเติมเต็มความฝันให้กับตัวเอง แล้วก็กลับไป อยู่ในพื้นที่ที่ คุณรู้สึกว่ามีความอบอุ่น มีความเติมเต็มภายในให้กับตัวเองได้ แล้วคุณก็ได้ใช้ชีวิตของคุณไปด้วยได้อย่างเงี้ยค่ะ เดินไปคู่กัน นะคะ เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเอาจริงๆแล้วอะความสุขที่แท้จริงของคุณนะคะ คือการที่คุณได้อยู่กับคนที่คุณรัก ได้อยู่กับคนที่รักคุณ ได้อยู่กับคนที่คุณรู้สึกว่ามันคือพื้นที่แห่งการแบ่งปัน พื้นที่แห่งการแชร์สิ่งดีๆนะคะ เพราะณเวลาเนี้ยนะคะ คุณกำลังจะได้ทำความฝันของคุณ และมีคนเหล่านั้นอยู่เคียงข้างนะคะ เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าพลังงานวันนี้ คุณต้องได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างแล้ว เพื่อที่จะให้คุณได้กลับมาทำในสิ่งที่คุณรัก และคุณก็สามารถที่จะต่อยอดของคุณไปได้ แล้วก็เดินเคียงข้างไปกับคนที่คุณอยากที่จะให้เขาอยู่ข้างๆในวันเวลาที่คุณประสบความสำเร็จน่ะ นะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าเส้นทางของคุณน่ะจะวางเป้าหมายไว้ไกลแค่ไหน วางเป้าหมายไว้แบบไหนก็แล้วแต่ แต่หน่อยเชื่อว่าคุณเป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณ ไม่ลืมคนที่อยู่เคียงข้างคุณมา ในทุกๆเส้นทาง ทั้งประสบความสำเร็จทั้งล้มลุกคลุกคลานมา คนที่อยู่กับคุณนะคะ ทุกๆคนเมื่อคุณเดินไปถึงฝัน เมื่อคุณประสบความสำเร็จ เมื่อคุณสามารถเติมเต็มให้กับตัวเองได้เต็มที่แล้วอ่ะ คุณจะกลับไปหาคนเหล่านั้นค่ะ เพราะคนเหล่านั้นคือคนที่ทำให้คุณเป็นคุณได้ทุกวันนี้ เป็นเขาเหล่านั้นคือลมใต้ปีก เขาเหล่านั้นคือแสง คือกำลังใจ คือพลังงานดีๆให้กับคุณ เพราะคุณเป็นแบบนี้ไงคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความกตัญญู เพราะคุณเป็นคนที่มีความสำนึกรู้ ในสิ่งดีๆที่คุณได้รับอ่ะ คุณจึงเป็นคนที่แม้ว่าจะล้ม แม้ว่าจะเหนื่อย แม้ว่าจะท้อแท้แค่ไหน คุณก็ยังมีแสงสว่าง ส่องมาให้กับคุณอยู่เสมอค่ะ มืดมิดแค่ไหนคุณก็ยังมีแสงดาว มืดมิดแค่ไหนคุณก็ยังมีแสงพลังภายในตัวเอง เพราะคนที่จะฝ่าฟัน เพราะคนที่จะพาตัวเองไปได้ถึงจุดสูงสุดของเป้าหมาย มันต้องมีการผ่านอุปสรรค ผ่านความเหน็ดเหนื่อย ผ่านความอึดอัด ผ่านความไม่ได้ดั่งใจมา แต่สุดท้ายแล้วเป้าหมายของคุณน่ะ หน่อยว่าอยู่ไม่ไกลค่ะ เพราะคุณมีพลังแรงกายแรงใจที่ดีที่เข้มแข็ง นะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ หากใครฟังมานะคะ แล้วก็น้อมรับสิ่งดีๆนี้ ขอให้คุณพิมพ์คำว่า ความแข็งแกร่งจากภายในนะคะ เพราะหน่อยเชื่อว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้อะค่ะ เส้นทางชีวิตของคุณไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกค่ะ ทั้งมีความอึดอัด ทั้งบรรยากาศก็ไม่ดี ทั้งโดนควบคุม ทุกสิ่งทุกอย่างกว่าคุณจะพาตัวเองออกมา เดินออกมาหันหลัง ออกมาจากสิ่งเหล่านี้ได้ หรือ reset ตัวเอง restart ตัวเอง หรือ ปรับ mindset ของตัวเองได้ แล้วอยู่กับตรงนั้นได้อย่างมีความสุข สามารถหาความสุขให้กับตัวเองได้ คุณเป็นคนไม่ธรรมดาค่ะ คุณเป็นคนที่มีความแข็งแกร่ง ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ เพราะคุณเชื่อเสมอว่าคุณมีพลังงานดีๆ คุณมีคนที่คุณรัก คุณมีสังคม คุณมีครอบครัว คุณมีกัลยาณมิตร ที่ถึงแม้อาจจะไม่มาก แต่ก็เป็นพื้นที่ safe zone ให้กับคุณ เมื่อตอนนึกถึงคุณก็มีกำลังใจ เมื่อได้เห็นเขามีรอยยิ้มมีความสุข คุณก็มีแรงบันดาลใจ ในการที่จะพาตัวเองไปต่อกับเส้นทางชีวิตที่ข้างหน้าไม่รู้จะมีอุปสรรคขวากหนามแค่ไหน แต่คุณรู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร แค่นั้นเลยค่ะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปทุกคนนะคะ โอเคค่ะ หน่อยไปละค่ะ บ๊ายบาย